วันนั้นที่เราได้รอกัน ฉันยังรอเธอตรงนี้เสมอถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงไม่กลับไปที่ทางหัวใจเราจะได้พบกัน
Quadra kill.
คำว่าในวันเกิดฉันจะเป็นจริงได้ไหม
Dominating.
จัดให้แล้วนะครับผมวันเกิดฉันปีนี้นะแล้วก็เริ่มมีแบบว่าขอเพลงขึ้นมาแล้วนะผมโอ้โหสุดยอดมากนะผมนี่แหละคือสิ่งที่แบบว่าต้องการอยากให้ลูกค้าร่วมสนุกด้วยกัน
ใช่นะครับ
นะผมแต่ส่วนใหญ่ที่ขอขึ้นมาจะเป็นแบบว่าเพลงช้าๆนะเดี๋ยวแบบว่าถ้าจะให้เล่นให้ครบเนี่ยต้องแบบว่าเล่นจบฮุกแล้วคือพอเลยแล้วก็ค่อยไปเพลงอื่นต่อ
เน้นปริมาณนะ
เน้นเน้นปริมาณกลัวแบบว่าเล่นให้ไม่หมด ใช้ใช้คำว่ากูนะโอเคเขาขอเส้นบางๆมานะแล้วก็มีอะไรไหมที่ลืมบอกนะลืมไปแล้วก็ลืมไปแล้วว่าร้องยังไงด้วยเพลงนี้
จำได้อยู่
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเรื่องจริงอ๋อลืมกีตาร์ร้องได้
อะไรเอ้ยแต่ไม่ใช่เหรอ